สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากันข้างหลังอย่างนี้
อ่ะฮะ
แปลว่าเราเนี่ยซื้อ Nissin Cup Noodle มานะ ต้องบอกก่อนรายการนี้ก่อนจะเข้ามา
อืม
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์นะ Nissin ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์นะ
นะครับ
อันนี้ซื้อเองเล่นเองก่อนนะครับ มีลูกเพจมาเขียนข้อข้อมูลมาให้เรา
ครับ อ๋ออ่าอ่าอ่า
บอกว่าเอ้ยพี่โบเนี่ยมันมี Nissin นี่ก็กินจัง <laughs> มี
ของดีของดี
มีมี Nissin นะ Cup Noodle มีเรียกว่าโปรโปรโมชั่นนะครับแคมเปญเกี่ยวกับ
อืม
อือฮึ
สติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนกับว่าเก็บสติกเกอร์วันพีซแล้วได้อ่าเรียกว่าไงได้คะแนนเพื่อไปแลกของ
ได
อ่า
ราง้วัลมากมายเลยบอลนี่ พี่ไปเดาะส่องมาเอาเราเรื่องรางวัลก่อนนี่เลยนะครับ โดยรางวัลเนี่ยสามารถ add ในไลน์นะครับในไลน์ของเขาแล้วก็ไปดูรางวัลซึ่งพี่โบอ่านกติกาละ
คืออัน อันเนี้ยคือจะเป็นเขาเรียกว่ารูปที่เราจะได้จากซองใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดเลย
อ่าจาก Nissin นะครับแล้วก็รางวัลก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ
อ่า อ่ารางวัลโดยข้างเบื้องต้นเนี่ย
โอเค
rank แต่ละ rank นะครับ ก็คือน้องหลินนะก่อนจะกินอธิบายทำงานบ้างลูกเอ้ยไล่ตั้งแต่ rank C จน rank S ก่อนว่ามันยังไงบ้างคะแนนยังไง
rank C นะคะก็จะได้สี่
อ่า
point นะโห rank B มีหลายตัวละครเลยนะเนี่ย rank B ก็จะได้สิบสอง point นะคะส่วน
อืม
rank A ก็จะได้ยี่สิบ point
และ rank S นะครับ
rank S เนี่ยสะสมแจกทอง
rank S เนี่ยคือถ้าคุณอยากจะได้รางวัลที่หนึ่งก็คือเหรียญทองคำวันพีซเนี่ยครับคุณต้องมี
กา
rank S ห้าใบ
ก็คือเป็นเหรียญทองคำเลย
อ่า
ใช่เหรียญทองคำ มูลค่า
จำนวน
สองหมื่นบาท
แล้วก็มีจำนวนสิบรางวัล
นะ
โดยรางวัลนอกจากเหรียญเนี่ยก็คือที่ต้องไม่ถ้าไม่ใช้ rank S นะ ใช้ A B C เนี่ยสามอย่างเนี่ย
อ่า อ่า
อืมอืม
แต่ละ point มีอะไรบ้างครับบอล
จะมีรางวัลที่สองนะครับก็จะเป็นหม้อต้มบะหมี่ Nissin อเนกประสงค์ลายวันพีซ
อ่าโอ้โห
อันนี้ดีมาก
รายวันพีนี่คือจะมีแบบตัวละครเรียงๆปื้ดปื้ดมาเลย
อ่าแล้วก็รางวัลที่สามก็จะเป็นกระเป๋าเป้ลายวันพีซครับ
อืมจำนวนร้อยรางวัล
กระเป๋าเป้นี่ ดูโอเคนะ
เออ
รางวัลที่สี่ครับก็จะเป็นหมอนนุ่มหน้ากอดลายวันพีซครับ
จำนวนห้าร้อยรางวัล
อ่าแล้วก็รางวัลที่ห้าก็จะเป็นชุดทานบะหมี่ Nissin นะครับลายวันพีซจะมีพวกตะเกียบมีช้อนมีส้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่เป็นเซตเดียวกัน
อือหือจำนวนอืมจำนวนสองร้อยรางวัล
โอ้โหก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ต้องต้องอธิบายก่อนที่เขาบอกว่ามีจำนวนจำนวนจำนวนเนี่ยก็คือคุณเนี่ยสะสมอยู่ในไลน์ไลน์ของ Nissin เสร็จปุ๊บเนี่ยใครสะสมครบก่อนเนี่ย
อ่า
รีบแลกเลย
อ๋อ
จำนวนก็จะจำนวน
โอเค
จำกัด
ก็จะลด
ในไลน์ก็จะลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆคือจำนวนจะลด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 จนจนหมดหมดก็คือแลกไม่ได้
อ่า ครับ
อืม
และ
โอเค
สะสมอย่างนี้เลย
กติกาเขาอีกอันนึงคือสะสมแต้มหนึ่งคนสมมติว่า ไอ ดี ไลน์พี่
อ่าอ่าอ่า
อือฮึ
พี่แกะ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 ออกมาปุ๊บพี่ใส่โค้ดเข้าไป
อ่า
พี่แลกได้รางวัลที่หนึ่งก็แลกได้หนึ่งชุดรางวัลที่สองก็หนึ่งชิ้นสามหนึ่งชิ้นสี่หนึ่งชิ้นห้าหนึ่งชิ้นได้อย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เต็มจบเลิก
รู้สึกถ้าไปดูในลายเนี่ยรู้สึกหมอนนี่สามารถเลือกลายได้ด้วยนะ
อืม
แยกลายอีกห้าลายประมาณนั้นเออ
ใช่ ประมาณนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนของรางวัลอะตอนแรกว่าเราว่าเราจะเหลือแลกแล้วเอาของรางวัลมาดูนะครับแต่ตอน
อืม
อือหือ
เนี้ยคือของรางวัลอะมันแลกนู่นเลยวันที่ สิบหก มีนาช่วง
ก็คือ
โอ้ต้อง
ประมาณมีนา
ตอนนี้ก็คือแลกได้
เดือนนู่น
แลกได้แล้วแต่ของไปรับ
แล้วแต่ว่าของ
สิบหก มีนาก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับ
โอเค
เปิด Nissin กันว่าเราจะได้สติกเกอร์อะไรบ้าง
ครับ
แต่ที่สำคัญไปดูจังหวะ
อ่ะ
ตอนซื้อกับตอนแกะว่าเป็นยังไงบ้างไป
อือฮึ
โอเค
อันนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ดองกี
มาทำอะไรวะบอล
้
เออเหมานี่ไงเห็นไหมเขาหยิบให้อยู่เนี่ย
วันนี้จะมาหาอะไรครับบอล
นี่ นี่เราจะมาลุ้นอีกแล้วเราจะมาหา S แรง S
เอ๊ะ อ๋อ
สติ๊กเกอร์แรง S
คืออันนี้มันเป็นโปรโมชั่นเว้ยต้องบอกก่อนโปรโมชั่นมันอยู่ตรงนี้ เน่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  รางวัลเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยนี่
นี่ใช่ไหม
ว้านี่
โอ้ยมันมีแต่ทอง
ใช่แจกทอง
นี่ทองแท้
เป็นเหรียญของวันพีซนะแล้วก็มีเอ่อมีหม้อต้ม มาม่านะครับมีตะเกียบมีกระเป๋า นะครับโดยเดี๋ยวนี้เราต้องมาหา S ดูนะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มการใส่กันนะครับ กี่คันนะ
ๆอ่าเจ็ดคัน
เจ็ดคัน
ไปเถอะ
แต่ยัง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 ไม่จบอีกนะเพราะว่ามีอีกเท่าไหร่แล้วรู้ป่ะบอล
เดี๋ยวมีข้างหน้าอีก อ่า
มีเท่าไหร่
มีอีกสิบเจ็ดลัง
ไปเถอะไป
ไปเราไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป
นี่ไม่ได้มีแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะ พี่โบพาไปเดินดูหน่อย
นี่นี่มีนี่ด้วย
พี่บอลบัง หันหันหน้าให้เขาดูหน่อย อ่า
อ่ะโง่หน่อย
นี่ดูนี่เราเราซื้อของดองกีกันขนาดนี้เลยเนี่ย นี่คือเราหิวมาม่าอะ
ใช่หิวอ่ะเฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้ปีหนึ่งอะเอาตรง
มาม่า <laughs> คือพูดง่ายๆถ้าเราไม่ได้ทองเนี่ยก็คือเราจะกินมาม่ากันทั้งปีเลยครับ
เออ
จริงๆอ่ะไอ้แต้มน่ะมันได้อยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือมันอยู่ที่แบบว่าเราเปิดแล้วมันเราได้แรง
อ่า
S หรือเปล่าถ้าเราได้แรง
อ่า
S ห้าใบคือจบ
อ่า
อ่าอันนี้คือเป้าหมายของเรา
ทั้งหมดที่ซื้อเนี่ยน่าจะประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปนับดูตอนบินจบว่าจะกี่พันถ้วยคิดว่าตอนนี้มันพันอัพอยู่แล้วเพราะหนึ่งลังอะมันเจ็ดสิบห้าตอนนี้สิบเจ็ดลังมันประมาณ
อืม
เกือบพันสี่ละตรงนี้เกือบพันพันสามกว่าแล้วที่หยิบอีกก็สองร้อยน่าจะพันห้าเท่าไหร่นะครับ เก้าพันสองร้อยสี่สิบบาท
กี่ถ้วยวะ
เอ่อหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบถ้วยนี่ประมาณนี้นะให้ดูให้ดูบินให้ดูบิน
โอเคโอเคดูตรงนี้เลยหนึ่งเก้า
อ่าหมื่นเก้าสองร้อยสี่สิบบาท ทองเท่าไหร่นะทองมูลค่าสองหมื่นลงทุนไปหมื่นเก้า
มันไม่ โอ้โหเดี๋ยวต้องลองดู
เดี๋ยวลองไปดูที่บ้านปะ ฮัลโหลทำอะไรกันอยู่
โอ้ยกำลังแงะซองออกมาค่ะแงะออกมาแล้วก็เอามาวางในกล่องลังเล็กๆอันนี้
ไหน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  อ๋ออันนี้นะ
เนี่ยวาง ใช่
อ๋อก็คือเอามาเปิดนี่คือเตรียมแกะมาเปิดนะ
จะมาเปิด ใช่
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะก็ดีมีน้องอีกคนหนึ่งมาชื่อน้องนนท์นะยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมนะก็เกณฑ์ทั้งบ้านครับหวังอะไรครับทุกคนพร้อมพร้อมกันครับหวังอะไรครับ
ท้อง
คิดว่าเราได้ทองไหมครับบอล
ได้ดิ
ได้นะอ่ะพูดพร้อมกันครับขอทองหน่อยครับเราได้ทองไหม
ท้องเย่
โอ้โหดูอารมณ์แบบว่าแบบอืม
เย่เย่ทอง
เย้ทองโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในรายการไปตอนนี้ก็คือเราก็แกะกันมาหมดแล้วนะครับพี่บอลไหนขอดูที่แกะทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
ได้กล่องประมาณนี้ครับเต็ม
เอ่อ
อันนี้
กล่อง
ที่เราซื้อมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น
ใช
ใช่ครับ
่
นะครับแล้วก็เรามีซื้อมาสมทบก่อนหน้านั้นด้วยที่ช่วงทดลองยี่สิบ
อ่า
ชิ้นตีกลมๆไปเลย
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย กระป๋อง
โอเค
นะครับเราซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย กระป๋องเดี๋ยวพี่บอลเอาลองมาแกะให้ดูก่อนว่าสติกเกอร์เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอ่ะลองแกะมาสักสองสามอันรีวิวก่อน
อ่ะลองดูกันว่าเราจะได้แรงอะไร ไอ้ยะ
เดี๋ยวลินช่วยแกะ
ฟึบ อ่าแล้วก็ได้แรง
โอ้โห
A นะครับ
เอเออเอเอออกนะออก
นี่เดี๋ยวเราประมาณหนึ่งก่อนนะปึ๊บ เออเนี่ย C เห็นไหม
อ่ะ
C นี่ก็จะได้แต้มน้อยหน่อยเนาะก็คือ
อ่ะสี่แต้มครับ
ถ้าเราหวังจริงๆนะเอาจริงๆนะคือตอนนี้อ่าน่าจะเป็น S นะ
S
อ่าโอเค ถ้าเราหวังก็คือต้องเป็น S แหละเพราะว่าแต้มอ่ะมันน่าจะถึงอยู่แล้วปึ๊บโห นี่ A นะครับ นี่หลินแกะมาให้แล้วเอ้ยนี่ A เอ้ยหลินมาเรื่อยๆเลยว่ะ A
ลูฟี่ด้วย
โอเค นี่มันของดีอืม C นะครับ
อืมได้สี่อ่ะเดี๋ยวเราลองอีกอันหนึ่งดู
อ่า
ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ด้านข้าง
ปึ๊บโอ้ B นะครับ
อ่ะ
ปึ๊บเออ
ก็ที่เหลือเดี๋ยวลุยยาว
โอเค
เดี๋ยว
อึ๊บ
เออ
ก็เยอะแล้วล่ะ
ครบครบสิบยัง
น่าจะได้แล้วมั้ง
ลายเยอะมากอ่ะ
หก แปดเก้าอีกอันหนึ่งเออสิบ
อืม
แต่เนี่ยนี่คือสิบอันเนี่ยก็จะคลาคลากันเนาะ
อืมเนี่ยสมมติคุณซื้อสิบถ้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
A B C อ่า A ก็ยี่สิบแต้มก็ถือว่าเยอะนะ
เดี๋ยวช่วงจากนี้เดี๋ยวขอเป็น speed เลยเพื่อความรวดเร็ว
ใช่เพราะว่าเรามีหนึ่งพันห้าร้อย
ได้
ซองที่จะต้องแกะรอเราอยู่
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูต่อ speed กันไป
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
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 บอกแล้วหลินจะทำให้ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ชอปเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจริงเว้ยเอส
บอกแล้วปีนี้หลินมา
เฮ้ย เฮ้ยหลินแม่งมาว่ะไอ้เหี้ยหลินแม่งไม่ไม่ธรรมดาวันนี้
ไอ้หลินเลยโอ้โห
วันนี้มันไม่ธรรมดาเว้ย
วางเลยเลย
วางจอยหลินบอกวางจอย
วางจอยแล้วคลิปนี้กู
โอ้โหได้แล้วได้แล้วโอ้วางไว้ก่อนเลยตรงนี้อ่ะอย่าเพิ่งวางไว้ตรงของหลินก่อนอ่ะ
เอาวางไว้
อ่าโอเคโอ้โหมีเว้ยแม่งมีจริง
เฮ้ย
มีมันมีจริง
มีความหวังแล้ว
เออเฮ้ย
ทองทอง
แปลงเป็นสองร้อยแต้ม
เอ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยหลินได้แล้วเหรอวะ
เฮ้ยหลินได้อีกแล้ววะ
เอ้ยเอาทองมาให้กูเลย
เฮ้ยหลินมันโกงอะไรเปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่ได้โกง
มึงใส่ Action Replay ป่ะมึง ไอ้เหี้ยมึงใส่ Action Replay เปล่า
เฮ้ยทำไมวันนี้มันมาวะ
เป็นตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ไหน
ไอ้นี่
บลุกบลุก
ลุกลุก
ลุกลุกลุก
เฮ้ย
เอ้ยแผนที่ลูกโลกเฮ้ยเฮ้ยมีจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยพวกแกได้ยังเนี่ย
หลิน
เฮ้ยเหลืออีกสามเว้ย
มา
เฮ้ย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 
ใส่มาลูก เฮ้ยกูสบายใจแล้วกูเป็นคนเกลือตลอด
พี่โบเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยใคร
ไอ้อ่านไว้
ทีมงานเว้ย
เย็ดเก เขาบอกซ้ำก็ไม่เป็นไรแค่เป็นรหัส
ไม่เป็นไร
เยี่ยม
เยี่ยมสามแล้วสามแล้ว
เยี่ยม
เอามาเอามา
วางไว้สามอันตรงนี้โอ้โหเย็ดเก
อีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดเดียว
สามสามแล้วเว้ย
อีกสองอีกสองอันบอลทองจบจบเลย
สองอัน
ทอง
พี่บองจะ
อ่ายังไง ส่งมาส่งมาส่งมา
น้อยหน้าไม่ได้นะ
เอาขยะเก็บก่อนไหม
ไม่ถ้าห้าถ้าห้าเนี่ยคือจบแล้วไงถ้าได้
ห้าคือจบ
ใช่
ห้าคือ
แล้วไงขอแค่แค่ได้เหรียญสักหนึ่งเหรียญอ่ะมาแบบเชยชม
คือลอยตัวแล้ว
เนี่ยมันทำให้การแกะมันสนุกขึ้น
ไอ้นี่แค่แบบว่า นี่คือแบบว่าเริ่มเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
แกหลีดแล้ว
ไอ้เลนอีกแล้วอ่ะ
มันนี่ดิมาลายใหม่โทษนะ
สี่อัน
ได้ไข่นะ
เฮ้ยไอ้หลีดไอ้เหี้ย
ไอ้หลินมึงอะไรของมึง
มึงไม่แบ่งกู ไม่แบ่งกูมีผลงานเลยเหรอวะหลีด
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาคนเดียวสามอันไม่ได้
อันนี้คือสี่แล้วเนาะอ่ะทีมงานหนึ่งนะอ่ะ ชื่ออะไรนะนามิ
นามินามิ
นามิผมยาวเหรอ ทุกคน
เฮ้ยอีกใบเดียวให้มึงเล็งมืออีกใบเดียวเล็งมือ
ใบเดียวเว้ยกูเร่งแล้ว
เฮ้ยหลิน
หน่อย
จะเอาทองแล้วกูต้องเร่งแล้ว
มึง
มึงได้เหรียญทองจบแล้วเลิก
โอ้ยทองจบ
แยกก่อน
เฮ้ย
ไอ้บอลเป็น
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมา เฮ้ยหลินกูรอดแล้ว
รอดแล้วเว้ยพี่บอล
รอดแล้วรอดแล้ว
อ่ะแล้วกู
ไม่รู้พี่โบ
ไม่ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่วะพี่โบ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โห
ง่ายๆพี่โบแค่เปิดสองสามใบอะ
เออ
พี่โบในกองเนี้ยเหลือพี่คนเดียว
เออ
เอางี้พี่โบ
ผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิด
เผื่อเพื่อเพื่อแบบว่าความ
ไม่แต่ใบนี้กูดีใจตรงไหนวะกูได้ทองแล้วเอ้
นะ อยากมีผลงานเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โบแกะเลย
เออเออดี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 
The best ผลงานเดี๋ยวไม่เข้ามือกูอีกอะกูไม่อยากอะพี่โบ
เออเอ้ยเอ้ย เออว่ะเออพี่บอลมึงก็พูดหืมพอได้ที
แกะได้
เริ่มหมั่นไส้แล้วอ่ะ
โอ้โหเริ่มตัวร้ายแล้ว
เริ่มไส้ เฮ้ยมึงเลิกแกะกันได้แล้วกูแกะคนเดียวไป
อ่ะ
อ่ะพี่พูดเองนะ
อ่ะจริงนะโอเค
นะ
มามาคนเลยคนเลย
ไป กลับบ้านนอน
เฮ้ยได้อีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
หกแล้วหกแล้ว
โห
เฮ้ยไล่ไล่มาแล้วเว้ย
หกแล้วหกแล้ว
หนึ่งสอง
หลิน
เยี่ยมพี่โบ
สาม
เยี่ยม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 
หนึ่งสองสาม
อาภูมามาช่วยแกะมา มันจะได้ไม่นาน
ไม่ไม่กูกดดันแล้วกันที่สองมึงสาม
สาม
หายแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
กูกูยังไม่ได้ กูขออันหนึ่งเหอะกูว่านะ ขออันหนึ่งเหอะ
สี่แล้ว
กูว่าให้กูได้ก่อนตอนนี้กูไม่เกี่ยวกับสีนะกูขออันหนึ่งเหอะ
มันอาจจะแก่แล้วโป๊ะแก่โป๊ะเลยก็ได้พี่โป้ใครไปรู้
เออ จังหวะมันจะเข้ามือมันก็เข้าไปเลย
โกยหน่อยอะโกยหน่อย
ไอ้เหี้ยหล่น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 
เฮ้ยล่วงล่วง
เฮ้ยได้อีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ยมาว่ะเฮ้ยมา
เฮ้ยพี่บอลแม่งเรื่อยๆเลยว่ะ
โรบินโรบินโรบิน
เจ็ดแล้วสามสาม
พี่บอลสามสามจับมือเราเท่ากันแล้วเว้ยแต่เราก็มีผลงานนะ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช
ทางนู้นน็อกไปแล้ว
โอ้ยทางนู้นว่าไงทางนู้น
่
อ่ะ เอ เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว
หลินมา
มา
อันนี้น้องหลินได้อีกแล้ว
เฮ้ยสอง
แปดแล้วแปดแล้ว
แปดแล้วแปดแล้ว
very good ค่ะ
โอ้ยน้องหลินได้สี่เลยเหรอวะ
โอ้โห
มันมีจริง
อูน้องหลินนี่ทำคนเดียวนี่แทบจะได้ทองเหรียญนึงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยวันพี่หลินวะ เฮ้ยวันพี่หลินวะ
ใช่อ่ะ
เฮ้ยนี่มันสุดยอดไปเลยวันหลิน
เบาๆค่ะเบาๆ
วันพี่หลินวะ
เฮ้ยได้อีกแล้ว
เฮ้ย
เก้าแล้วเก้าแล้ว
เฮ้ยอู้
โอ้
พี่บอลแม่งตามกูมาเลย
สี่สี่ศูนย์
พี่บอลตามหลินมาเลยมา
ได้อีกแล้วครับ
เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว
ตามมาตามมา
เอ๊ะสี่อันแล้วเท่ากันแล้ว
เย่เย่
ไอ้หลินเย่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 
เป็นครั้งแรกที่เราสูสีกันนะปกติกูแพ้มึงตลอด
เฮ้ยมันจะอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเอ้ยมึงลืมกูปะเนี่ย
อะไรเหรอ
โอ้นี่ได้มาทั้งหมดตอนนี้กี่อันแล้วครับบอล
เก้าใช่ปะ
เก้าเก้า
เก้า
เก้าละ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งเท่านั้นพี่โบ
เก้าแล้ว
ทองสองเส้น
ได้แน่ๆต่อไปต้องเป็นพี่โบ
ปิดท้ายหน่อยพี่
ปิดท้ายด้วยทองเบาๆ ใกล้แล้วเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ทีมงาน
เฮ้ย
มา
ทีมงานซ้ายขวานะคะเปิดได้อย่างละหนึ่งแล้วเนาะ
มาโชว์
อ่ะพี่บอล
บุ๊กนะครับ โอเคจบแล้วครับสิบใบครับ happy happy ครับ
โอเค จบแล้วโอเคเราปิดรายการเลยไหม
ปิดเลย
อืมน่า
ให้ที่เหลือให้พี่บัวเปิดเลย
โอเคแล้วเนาะ ปิดรายการได้เลยเนาะ
เอาเว้ยไม่สู้เว้ยคนเราต้องก้มหน้า
อืมโอเคแล้ว
ก้มตา ทีมงานคนละหนึ่งไอลินไอบอลซีซี กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกับคำพูดนี้
ที่เหลือคือให้พี่โบหมดแล้วอะถ้าเกิดไม่ได้นี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
กองนั้นคือ
อ้า
ของงาน
เอ้
โอ้
ยไม่ได้
กองของอังด้วย
เอาของง้างเอาของง้างดีกว่า
กองของอัง
กู
ไม่ใช่กองตัวเอง
ด้วย
กูจะว่ากูได้ของกู อันหนึ่ง
เอากองของทีมงานมา
ไม่ใช่กอง ไม่ใช่กองตัวเอง
กูมันว่ากู กูก็คือกู ปากวางแล้วนี่กูได้แล้ว
เย้
พอละ
ดีกูไม่แบบเอ้ยอังเดี๋ยวพี่แกะให้
กูบาง
Three hours later.
หมดแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันทั้งหมดว่าเป็นยังไงกันไป หมดละสำหรับ Nissin นะ ก็ happy กันไปเดี๋ยวเรามาสรุปก่อนว่าได้อะไรบ้างยังไงบ้าง
นี่เราได้ S มาทั้งหมดสิบใบครับ
เย
เอ้ยสิบเอ็ด่ใบครับ
อุ้ยลืมนะของพี่โบสิบเอ็ด
โอ้ขอโทษครับนี่ห้านะครับ อ่า นี่เราได้บรูคมารัวๆเลย
เยอะเนาะ
อ่า นี่นะครับโอเคแล้วก็อีกใบหนึ่งปุ๊บสิบเอ็ดใบครับ
เย่
ถือว่า complete มากๆเลยนะ
ครับผมแล้วก็
เกินคาดเกินคาด
จะคำนวณไหมว่าเราได้แต้มประมาณเท่าไหร่ประมาณเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
ก็เกือบหมื่นเกือบหมื่นแต้ม
ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบก็เกือบหมื่นเกือบหมื่นละ
โอเค นะอันนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย สาม สี่ร้อย สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบหมดเลย
เออ
เออแปลกนะได้ได้มาเท่าๆกันหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกัน
นะ
C นะ C ก็ได้มา เนี่ยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบอีกหน่อยหนึ่งสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ
อือฮึ
อืม
ก็คือได้สี่ร้อย คือเหมือนกับแบบเฉลี่ยเฉลี่ยมาเลยแสดงว่าแบบเหมือนกับมีการค้ามาจากที่โรงงานประมาณหนึ่งแล้วนะ
อือฮึ
ก็โดยประมาณนี้ก็คือเอ่อโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือได้ point มาเนี่ยค่อนข้างจะประมาณเกือบประมาณสองหมื่นได้
อือฮึ
อืม
โดยประมาณนะโดยประมาณการนะต้องบอกก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงจริงๆว่าแม่ง คือถามว่าจะทำดีไหมดีไม่ดี บอกเลยมันอยู่ที่ดวง
อือหือ
ครับ
เออมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพี่โบลงทุนแล้วได้อืมไม่ <laughs> มันมันมันดวงเลยแค่วันนี้เราแค่อยากลองดูว่าเอ้ยมันได้หรือเปล่าเพราะว่าคาดหวังไว้ว่าอยู่สักห้าอันเนี่ยก็โอเคละเนาะให้มันติดติดมาแล้วไว้สำหรับแบบอีกสักประมาณเดือนมีนาเราค่อยมารีวิวของรางวัลทั้งหมดกันของวันพีซเนาะ
<laughs> ใช่ ได้ครับ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งว่าเออพอได้ของรางวัลแล้วเป็นยังไงของแบบไหนเอามาให้ดูกันเนาะ
อืม ได้
ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับของทุกชิ้นจะได้รีวิวทุกชิ้นได้ก็เดี๋ยวรอเดือนมีนาแล้วกันเนาะว่าคลิปนี้ออกมาแล้วก็มาดูรีวิวสินค้าของ
ค่ะ
One Piece ที่เป็นรางวัลสติกเกอร์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนั้นเนาะ
ครับ ครับ
เย
โอเควัน่นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มานะครับมีอะไรรายการอะไรมีชิงโชคแบบไหนมีสะสม point อะไรยังไงแจ้งมา
อืม จ้างมาถ้าเราสนใจเดี๋ยวเราทำ
อ่าถ้าไหวถ้าเรียกว่าสนใจหรือไหวเดี๋ยวลองทำให้ดูนะ
อ่า ครับ
โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วครั้งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีค่
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบา
ะ
บาย
ย